ก็กราบสวัสดีนะฮะ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม GTA เอ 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 แล้วจะเอไปทำไมพี่ชาย ก็เข้าเล่นกันเลย เราจะไปขับรถเล่นนะฮะ ก็ ขับรถซิ่ง ก็เข้ามาก็เชื่องงับไปเลย เข้ามาก็จะมาอยู่ในบ้านแต่งชุดนั่งโง่เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวอันนี้ไปทางไหนอะ ไปกัน ระวังกัน ไปทางไหนเอ่ย เอ้า จะไปกัน ตอนนี้ก็มืดๆดูนะคะก็ ชอบไม่มืดหรอก แต่สิ่งที่มืดกว่านี้ เป็น เป็น ไม่ใช่ นี่ เดี๋ยวผมก็จะมาหาดูรถอีก ทำไมอีกลูก ยังไงรถ พยาบาลแต่ง โอ้โหแข่ง คือแข่ง อ้าวนี่ไง มันอยู่นี่เยอะฮะนี่ไง เจออีกแล้ว โอ้โหเจอเยอะเลยท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูแล้วรถซิ่งไปอยู่ไหนหมดมันมาอยู่นี่กันหมดบ้างนี่หว่านี่ไงรถไปฟูด นี่บอก ก็ผมลงมดรถแต่ง125 คัน ก็ถ้าเจอก็จะเจอเนื้อๆก็ หารถเจอ หารถเท่ๆวันนี้ โอ้โหรถเยอะ รถเยอะจริงๆรถถัง รถถังก็มาว่ะ ก็มาว่ะเฮ้ย ยิง เยอะเยอะ เยอะเกิน จะชิมหายเลย จึ๊บ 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 เดี๋ยววะ ไม่ใช่ โอ้โหนี่ไงเฟียงอะไร ยังไงรถซิ่ง นี่ผมก็ลงรถเสียงด้วยนะ ก็ใส่รถต่ำก็ล้อออกมา ก็ ลืมตัวไปเลยว่าถ่ายคลิปอยู่ อีดเปะโอ้โหรถมันเบรกไม่ค่อยอยู่นะ ไฟแดงไม่ต้องสนนะฮะ อุ้ยตำรวจ นี่ก็ผมจะมาพาติดดาวนะคะ โอ้เฉียดติดดาว ไปดีกว่า พัสดุเอียดแปะ รถไหม้ รถไหม้ไม่นะ รถฉัน ต้องเสกใหม่อีกแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 ไม่ใช่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ไม่ใช่ว่ะ นี่ไง สีฟ้า สีฟ้าอยู่ไหนเอ่ย นี่มัน ไม่ได้ให้กดใส่ F2 สักอย่าง แต่ก็ไม่แน่นะคะเขาก็จะได้ยิกล้อเรา มากสุดผมก็จะขับรถ CL นะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ชอบนะ โอ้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 อะไก่ชิบหาย ประตูเปิด ผมก็พาหาขับรถ จอดรถอะไรแบบนี้
ไม่เล่น Free Fire
อืม
ไอ้พวกนี้ซื้อของมาจาก dark web ตลอดเลยเว้ย เอา
มาเล่นดีดี
ไอ้พวกนี้จัดฉาก ไม่เขาไม่ได้เล่น เขาเล่นกะเขาจะเล่นคนเดียวเขาจะเล่นเดียว
เขาจะชวนพี่จีบมาเล่นด้วย
อะไร
พี่จีบ จะยิ่งในนี้
ใช่เอาเข้าไปแล้ว
เออ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ลืมนะคะก็